Altcoins กำลังจะกลับมาผงาด กูรูชี้ ขายหนักเกินไป ในรอบประวัติศาสตร์ นี่อาจเป็นการล้างไพ่ครั้งสุดท้าย ก่อน Altseason จะระเบิด ใครที่กำลังท้อแท้กับตลาด Altcoin ที่ซบเซาบอกเลยว่าอาจมีข่าวดีอยู่ตรงหน้า นักวิเคราะห์ Crypto ชื่อดังนามว่า Rekt Fencer ได้ออกมาเตือน หรืออาจจะบอกข่าวดี ว่า Altcoins กำลังอยู่ในสภาวะ Oversold หรือถูกเทขายอย่างหนักหน่วงชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาถึงขั้นบอกว่าสถานการณ์นี้เลวร้ายกว่าช่วงวิกฤตโควิด -19 ในปี 2020 และการล่มสลายของ FTX ในปี 2022 เสียอีก ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจเป็นสัญญาณของการล้างไพ่ครั้งสุดท้าย ก่อนที่เราจะได้เห็นฤดูกาล Altcoin หรือ Altseason ที่ทุกคนรอคอย Altcoins ถูกเทขายจนน่าใจหาย สวนทางกับความเชื่อมั่นที่กำลังจะกลับมา สถานการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความผันผวนของตลาดในช่วงเดือนตุลาคม 2025 ที่ผ่านมา ซึ่ง Altcoins ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการร่วงลงของ Bitcoin BTC สาเหตุหลักๆ มาจากความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีน และการชำระบัญชีเลเวอเรจครั้งใหญ่ พูดง่ายๆ คือคนที่กู้เงินมาเทรดโดนบังคับขาย Rekt Fencer ได้ทวีตข้อความที่กระตุ้นความสนใจอย่างมาก ไฟสัญญาณของรถตำรวจ This is the final shakeout for altcoins. Alts are more oversold than during COVID, FTX crash, Tariff war. No one believes anymore. That is exactly why Altseason is coming. pac.twitter.com/wc0c3qwl Rekt Fencer Rekt Fencer October 21 2025 Oversold ขั้นรุนแรง นักวิเคราะห์ชี้ว่าดัชนีวัดทางเทคนิค Technical Indicators ของ Altcoin ส่วนใหญ่บ่งชี้ว่า ขายมากเกินไป อย่างชัดเจนลองนึกภาพว่ามีคนแห่กันขายของชิ้นหนึ่งจนราคาตกต่ำสุดๆ นั่นแหละครับคือ Oversold และความรุนแรงของการเทขายครั้งนี้ก็สอดคล้องกับสถิติที่ผ่านมาที่ Altcoins มักจะร่วงแรงกว่า Bitcoin เมื่อตลาดเป็นขาลง Bear Market ไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว นี่คือจุดที่น่าสนใจ ตามหลักการ Contrarian Investing การลงทุนสวนกระแส การที่ตลาดอยู่ในสภาวะที่ไม่มีใครเชื่อ หรือความเชื่อมั่นเป็นลบสุดๆ กลับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงโอกาสในการกลับตัวของราคาที่สำคัญลองคิดดูว่าถ้าทุกคนหมดหวังกับเหรียญเหรียญหนึ่งแล้วใครล่ะจะขายต่อ นั่นแหละครับคือจุดที่ราคาอาจจะเริ่มดีดกลับขึ้นมาทำไม Altseason อาจกำลังจะมาถึง ถึงแม้ว่า Altseason Index ดัชนีที่ใช้วัดว่า Altseason มาถึงหรือยัง จะยังต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดแต่หลายคนเชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานหลายอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางเพื่อจุดชนวนการเติบโตครั้งต่อไปของ Altcoins การกำจัด leverage การล้างพอร์ตครั้งใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาได้กำจัดเลเวอเรจที่มากเกินไปออกจากระบบทำให้ตลาดกลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้น และพร้อมสำหรับการเติบโตที่ยั่งยืนลองนึกภาพว่าถ้ามีคนกู้เงินมาเล่นหุ้นเยอะมากพอหุ้นตกก็ต้องถูกบังคับขายทำให้ราคาตกหนักกว่าเดิมการล้างเลเวอเรจก็เหมือนกับการเคลียร์หนี้สินที่ไม่จำเป็นออกไป วัฏจักรตลาด การพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ของ Altcoins มักจะเกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลา Oversold ที่ยาวนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปัจจัยมหภาคเริ่มคลี่คลาย เช่นการยุติ Government Shutdown ของสหรัฐที่กำลังมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ตลาดมักจะมีขึ้นมีลงเป็นวัฏจักรและหลังจากช่วงเวลาที่แย่มากๆ มักจะมีช่วงเวลาที่ดีรออยู่เสมอ นวัตกรรมใหม่ๆ การพัฒนาของโครงสร้างพื้นฐาน Blockchain เช่น Percolator DEX บน Solana และความสนใจที่เพิ่มขึ้นในเหรียญมีมเจเนอเรชันใหม่ Floki Maxi Doge อาจเป็นตัวเร่งให้เม็ดเงินไหลออกจาก Bitcoin เข้าสู่ Altcoins ได้ลองนึกภาพว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ คนก็อาจจะอยากลองลงทุนในสิ่งใหม่ๆ มากกว่าที่จะยึดติดกับ Bitcoin อย่างเดียว ผู้เชี่ยวชาญสรุปว่าการล้างไพ่ครั้งสุดท้าย นี้กำลังคัดกรองนักลงทุนที่อ่อนแอออกไปเหลือไว้แต่พื้นฐานที่แข็งแกร่ง ซึ่งอาจนำไปสู่การหมุนเวียนของเงินทุนครั้งใหญ่ และเป็นจุดเริ่มต้นของ Altseason ในช่วงปลายปี 2025 นี้ แต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้แหละที่อาจจะมีความเห็นต่าง บางคนอาจจะมองว่าการที่ Altcoins ถูกเทขายอย่างหนักเป็นสัญญาณอันตราย และอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะลงทุน แต่บางคนก็มองว่าเป็นโอกาสทองในการซื้อ Altcoins ในราคาถูก และรอให้ Altseason มาถึงแล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไร คิดว่า Altseason จะมาจริงหรือเปล่า หรือว่านี่จะเป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆ ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่มา Rekt Fencer